ไปงานศพบ่อยๆ
ไม่ค่อยได้ไปเลยครับ
ฮะ
ไม่ค่อยได้ไปงานศพเลยครับ
อ๋อไม่ค่อยได้ไปงานศพ
แบบที่ที่บ้านจะถือว่าแบบว่าถ้าไม่ใช่เอ่อคนรู้จักหรือว่าเป็นญาติกันอะไรเงี้ยครับก็เลี่ยงๆไม่ค่อยไปเพราะว่าอาจจะมีอะไรเกาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อกลัวชงกลัวปีชงอ๋อ
ใช่ครับ กลัวชงกลัวกลัวแบบว่าไปเจอมันจะเป็นแบบสุสานเนี่ยครับกลัวเจอสิ่งไม่ดีอะไรเงี้ยครับ
อืม
<laughs> ใช่
อืม
ไม่รู้ว่าตรงนี้จริงไหมครับ
ฉันว่าคนที่คิดแบบนี้น่ากลัวกว่าผีที่อยู่ในโรงนะ
อืมครับ
เพราะว่าผีในโรงมันก็นอนในโรง
ครับ
มันไม่ได้ไปหลอกใครแต่ไอ้คนที่คิดแบบนี้หลอกตัวเองนะ
อืมครับ
แล้วก็หลอกตัวเองอยู่อย่างยาวนานต่อเนื่องผีที่ตายก็คือซากมาทำอะไรเราได้ฉันเมื่อก่อนนี้ไปนอนอยู่กับผีตอนบวชใหม่
ครับ
ๆคุณไปศึกษาประวัติฉันก็คงรู้มั้งว่าฉันได้นอนอยู่กับโลงศพเวลาเรียนกรรมฐาน
อันนี้ผมยังไม่ไม่ไม่ได้ไปดูถึงขนาดนั้นครับหลวงปู่ใช่ก็จะเป็นแบบดูประวัติหลวงปู่คร่าวๆพอจะรู้จักหลวงปู่แต่ก็ไม่ไม่ได้ลึกซึ้งลึกซึ้ง
เอาเหรอ อ๋อ
มากๆอะไรเงี้ยครับ
ฉันเรียนกรรมฐานมาจากโลงศพ
ครับ
จากซากศพ
ครับ
งั้นตอนบวชแรกๆฉันกลัวสึกพอกลัวสึกก็ต้องอยู่กับศพมันจะทำให้เราไม่อยากสึก
ผมกลัวมากเลยครับผมยังไม่ได้บวชนะฮะแต่ผมรู้สึกว่า <laughs> ผมผมเป็นคนกลัวผี <laughs> ไม่รู้ว่าเพราะเพราะอะไรแต่
โอ้ยคนคุณฉันไม่เคยเห็นผีตรงคนไหนผีตนไหนมันมาหลอกคนจนหมดเนื้อหมดตัวนะใช่ไหมไม่เห็นผีตนไหนมันมาหลอกคนจนสิ้นเนื้อประดาตัวฆ่าตัวตายล้มละลายทำร้ายคน
ครับ
ไม่เห็นมีอย่างดีก็บอกว่าผีหลอกเป็นไข้หัวโกนก็ไม่เห็นมันโกนสักทีฉันนี่ไม่ใช่ผีหลอกได้ที่หัวโกนเนี่ยฉันโกนเองนะเมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นไอ้คนเนี่ยมันหลอกคนจนหมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวฆ่าตัวตายทำร้ายทำลายกัน
ครับ
จนนำมาซึ่งติดคุกติดตารางขึ้นศาลอยู่บ่อยๆลูกศิษย์ฉันเป็นผู้พิพากษาเล่าให้ฟังบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ขึ้นศาลหลอกมีคดีหลอกลวงต้มตุ๋นเยอะแยะมากมายมันน่ากลัวยิ่งกว่าผีในโรงอีกทำไมไม่กลัวคนกลับไปกลัวผีแปลกผีมันเคยมาคุยกับฉันว่ามันประท้วงไปกลัวมันทำไมที่จริงอะผีมันกลัวพวกคนนี่น่ะน่ากลัวมากกว่า
เขาชอบเหมือนแบบชอบแป๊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 บอย่างเงี้ยผมจะแบบตกใจ
อ๋อแวบแวบ มันไม่น่าจะใช่อ่ะไอ้แวบๆเนี่ย มันมาตรงๆเนี่ยน่ากลัวมากกว่า เดี๋ยวนี้ผีมันมาในนาม ใส่สูทใส่เสื้อนอก แล้วก็มาหลอกคนได้สารพัด เพราะงั้น อย่ากลัวเลยผีอ่ะที่ตายแล้วจงกลัวคนที่ยังมีชีวิตอยู่เหอะ
ครับ
เออคนถ้ามันมีชีวิตอยู่แล้วมันหลอกกันเนี่ยมันน่ากลัวมากกว่าหมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัว
ครับ
จบ
สาธุครับ
แสดงว่าคุณยังศึกษาประวัติฉันยังไม่ละเอียด
ใช่ครับหลวงปู่ครับ
อืม หลักคิดในการศึกษาประวัติบุคคลน่ะ
ครับ
ใคร ทำอะไร ทำที่ไหน ทำอย่างไร
ครับ
ทำทำไม นั่นแหละคือหลัก ลองไปค้นใหม่
ได้ครับ